พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนตลอดมาว่า แผ่นดินนี้มีคุณ มีบุญคุณแก่ชีวิตพวกเรามากมายนัก เพราะฉะนั้นชีวิตที่เกิดมานี้อย่าได้ว่างเปล่า จงตอบแทน ให้รู้สึกตัวเสมอว่าเป็นหนี้บุญคุณ สายน้ำเจ้าพระยา มหานทีที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิต ก่อเกิดสินในน้ำ เลี้ยงลูกหลานไทยมานับร้อยๆปี แต่วันนี้ด้วยการดำรงชีวิต เศรษฐกิจอุตสาหกรรมยุคปัจจุบัน ได้ทำลายคุณภาพน้ำ พันธุ์ปลา พันธุ์กุ้งมากมาย จึงค่อยๆหายไปจากท้องน้ำและชีวิตไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงผูกพันกับสายน้ำเจ้าพระยา ทรงห่วงใยปัญหาการสูญเสีย การขาดแคลนกุ้งปลาสำหรับบริโภค ได้มีพระราชดำริให้กรมประมงเร่งรวบรวมเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดของไทย และปล่อยลงสู่แม่น้ำเพื่อบริโภค รวมทั้งอนุรักษ์พันธุ์ปลาพื้นเมือง เพื่อคนไทยได้ศึกษาและรู้จักคุณค่า ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดสร้างวังปลา เป็นสถานที่รวบรวมอนุรักษ์พันธุ์ปลาน้ำจืดชนิดต่างๆ ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนปัจจุบันได้พัฒนาเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ เพื่อสักวันหนึ่งชื่อปลาต่างๆ ที่เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรหรือเจ้าฟ้ากุ้งในสมัยอยุธยาตอนปลาย ทรงพรรณนาไว้ในบทพระราชนิพนธ์กาบเหวเรือชมปลา จะยังคงเหลือให้ได้ชื่นชม ยิ่งกว่านั้นเมื่อพุทธศักราช 2525 ได้มีพระราชดำริให้สมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบางไทรศึกษาการเลี้ยงและเพาะพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกราม พันธุ์กุ้งในกลุ่มที่คนไทยรู้จักในชื่อกุ้งนาง กุ้งหลวง เพื่อให้ราษฎรได้มีอาชีพเสริม จากนั้นทรงรับซื้อลูกกุ้งและปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา นับเป็นบทเริ่มต้นของการทรงฟื้นฟูให้แม่น้ำเจ้าพระยา กลับมาอุดมด้วยกุ้งก้ามกราม ต่อมากรมประมงและหน่วยงานจังหวัดสองฝั่งเจ้าพระยา ได้ร่วมกันสนองพระราชดำริ เพาะพันธุ์และปล่อยลูกกุ้งลงสู่แม่น้ำอย่างต่อเนื่องทุกปี ปีละนับล้านตัว ปัจจุบันสินในน้ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่า กุ้งสมเด็จนี้ได้คืนมาให้คนไทยได้บริโภค และเป็นอาชีพเลี้ยงชีวิต ทุกวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังคงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะ อนุรักษ์คุณค่าของมหานทีสายนี้ไว้ หากแต่เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่จะร่วมกันตอบแทนคุณของสายน้ำ และรักษาให้แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นสายนทีคู่ชีวิต และแผ่นดินไทยสืบไป